เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท รับซื้อ ยี่สิบห้า สตางค์รัชกาลที่เก้า ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก เอฟ ซี ฮะช่องปอป่ารับซื้อ และขายเหรียญกระสาบหายากถ้าพูดกันจริงๆทั้งซื้อเข้าแล้วก็ ขายออก สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณทุกคนเลยฮะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายเนาะก็สวัสดีกันตรงนี้ ประเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ เอฟ ซี ฮะเราจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อกันสักทีสำหรับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์หมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าที่เขาที่เราเคย เห็น วงการนักสะสมประกาศรับซื้อประกาศตามหากันเนี่ยโอ้โหเป็นระยะเวลาเป็นสิบสิบปี เท่าที่ปอปา จำได้ตั้งแต่โน้นเลยปีพศสองพันห้าร้อยประมาณห้าร้อย ประมาณห้าร้อยห้าสิบกว่าๆนะปีนี้ก็ปี หกเจ็ดใช่ไหมโอ้โหหลายปีพอสมควรนะก็เป็นเหรียญที่จัดว่ามียอดจำนวน การผลิต ออกมาเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะพูดถึงจริงๆแล้วเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สมัยรัชกาลที่เก้านั้นผลิตออกมาทั้งหมดเอาจริงๆนะฮะ เอาตั้งแต่ปีเป็นเป็นแบบ เป็นยี่สิบห้าสตางค์เนื้อทองเหลืองเอารูปแบบพระเศียรเล็ก เอฟ ซี ฮะรูปแบบพระเศียรเล็กแบบเนี้ยผลิตออกมาตั้งแต่ปีพศปีแรกเลยก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ ปีแรกเลย เอฟ ซี ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ หลังจากนั้นก็ผลิตออกด้วยมาสามสอง สามสามไล่ไปไปเรื่อย เอฟ ซี ฮะรูปแบบพระเศียรเล็กทองเหลืองนี่นะไปจบที่รู้สึกว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแต่ว่าทั้งสองปีพศนั้นก็ถือว่าหายากพอสมควรเดี๋ยวเราจะประกาศรับซื้อกันคลิปต่อไป นะสำหรับคลิปนี้ เอฟ ซี ฮะ ใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ลองนะ เอฟ ซี นะลองไปสังเกตดูดูคลิปช่องของปะปาจบแล้วไปสังเกตดูเป็นครั้งแรกที่ปะปามาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หมุนเวียนเนื้อทองเหลืองรูปแบบพระเศียรเล็ก เอฟ ซี ฮะ มีอยู่ปีพศหนึ่งปะปารับซื้อให้ราคา เริ่มต้นกันที่ก็ผ่านการใช้งานใช่ไหมผ่านการใช้งานค่อนข้างสมบูรณ์เริ่มต้นกันที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ไปจนถึงไม่ผ่านการใช้งานราคาสูงสุดถึงเหรียญละ สามพัน บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะ เอฟ ซี อ่ะคือง่ายๆเลย ตรงนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตัวอย่างแต่ไม่มีปีหายากที่ปะปาจะประกาศรับซื้อ ฉะนั้นปะปาขอ ดึงภาพเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปีพศที่หายากถือว่าหายากอันดับที่หนึ่ง มียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ หมุนเวียนเนื้อทองเหลืองรูปแบบพระเศียรเล็ก เอฟ ซี ฮะลองไปสังเกตดูหากว่า เป็น ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง แน่นอน เอฟ ซี ฮะปีนี้แหละ เป็นปีที่หายาก ถือว่าหายาก ที่สุด สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ หมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า เนื้อทองเหลืองรูปแบบพระเศียรเล็ก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะตามข้อมูลมียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้น ใครที่มีฮะ สภาพผ่านการใช้งานอย่างสมบูรณ์อยู่ ปะปารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาท หากเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานจริงๆ ปะปาก็ จะรับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ สามพัน บาทกันก่อนลองดูก่อน เอฟ ซี ฮะเพราะเป็นครั้งแรกที่ปะปาประกาศรับซื้อนะลองสังเกตดู เอฟ ซี ฮะใครที่มีเหรียญห้าบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนื้อทองเหลืองแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะตรงอ่าเนี่ยรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้อันนี้เป็นเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กทั้งหมดเลยแต่ว่าเขาเป็นปีที่ยังหาง่ายกันอยู่ เอฟ ซี ฮะนี่นะเป็นปีที่หาง่ายเอาง่ายๆเลยเนาะบางคนมีเก็บสะสมไว้ที่บ้านเนี่ยอาจจะเป็นร้อยสองร้อยเป็นพันเหรียญเลยสำหรับ เหรียญยี่สิบอ่ายี่สิบห้าสตางค์หมุนเวียน เอฟ ซี ฮะนะรูปแบบพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลือง นะหากเป็นปีอื่นๆต้องคอยติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้เราประกาศรับซื้อเฉพาะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองรูปแบบพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองแค่ปีพศเดียวกันก่อนโอเคนะฮะ ใครที่มี ใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนื้อทองเหลืองรูปแบบพระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปะปารับซื้อ สูงสุด ถึงเหรียญละ สามพัน บาทกันเลยทีเดียว ราคาของเหรียญ เอฟ ซี ฮะก็ขึ้นอยู่กับความนิยมแล้วก็ราคาซื้อขายใน เวลานั้นๆในในวงการตลาดเหรียญบ้านเราด้วยนึกออกไหมฮะราคานี้อาจจะไม่ ไม่ถาวรนะฮะอาจจะมีขึ้นแล้วก็มีลงตามราคาตลาดเหรียญบ้านเราด้วยฉะนั้นก็ ต้องคอยติดตามทางด้านราคาเหรียญโอเคเนาะใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีนี้ก็ สามารถ เอฟ ซี ฮะติดต่อช่องของป้าปามารับรองว่าซื้อจริงฮะถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบส อง ใครที่มีฮะปีสี่สอง ผ่านการใช้งานสมบูรณ์เริ่มต้นให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทเลยแต่ถ้าหากผ่านการใช้งานมากๆขาดการเก็บรักษา เอฟ ซี ฮะ ราคาก็จะ drop ลงไปต่ำกว่าพัน เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย หรืออาจต่ำไปกว่านั้นขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญแต่ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ เอฟ ซี ฮะก็เริ่มต้นให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆสวยจัดๆผิวเดิมจริงๆรับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทกันเลยทีเดียว ติดต่อทางไหน เอฟ ซี ฮะนะติดต่อทางไหนก็เห็นปะปาวางไว้ไหมฮะ เห็นเบอร์โทรไหมทั้งสองเบอร์นั่นแหละก็เป็นเบอร์ที่ติดต่อมาหา แอดมินช่องของปะปาได้เลยนะ แล้วแอดมินเขาจะแนะนำหรือใครที่ที่เห็นเบอร์โทรขึ้นอยู่ใต้คลิปไหมนั่นแหละสองเบอร์โทรนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะสามารถฮะไปปรับเปลี่ยนแปลงเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลย เพราะว่าปะปาสร้างใช้ใช้เบอร์โทรตรงเนี้ยนะปรับเปลี่ยนสร้างให้เป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะ ก็เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เอฟ ซี สามารถส่งรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของเหรียญนะฮะนะตั้งกล้องนิ่งๆนะฮะท่านมีเหรียญตั้งกล้องนิ่งๆถ่ายด้านหน้าเสร็จแล้วก็ ปรับมาถ่ายด้านหลังของเหรียญถ่ายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังส่งให้แอดมินตรวจสอบประเมินราคากันเบื้องต้นรับรอง เอฟ ซี ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยรับรอง เรารับซื้อจริงๆ เป็นครั้งแรกที่ปะปามาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนื้อทองเหลืองรูปแบบพระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเป็นครั้งแรก เอฟ ซี ฮะยังมีอีกประมาณ สามสี่ ปีพศ นะ ที่เราจะประกาศรับซื้อกันต่อจากคลิปนี้เป็นต้นไป ก็คอยติดตามชมว่าอีกสี่ปีพศก็บอกกันเลยดีกว่าปีสามสิบก็รู้แล้วใช่ไหมฮะก็ปียังเอาเอก็ปีมีปีห้าหนึ่ง อ่าสี่สี่ห้าหนึ่งห้าสองสำหรับเนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กคอยติดตามทางด้านราคาคลิปนี้เอาแค่ปีสี่สองกันก่อนโอเคใครที่มีสามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วก็ตกลงราคาซื้อขายกับช่องของป้าป๋าได้เลยโอเคเนาะก่อนจากกันไป เอฟ ซี ฮะ นะหากดูคลิปช่องของป้าป๋าแล้วว่าช่องของป้าป๋านั้น ดูทีท่าว่า อ่ะจะเป็นช่องที่ซื้อจริง ก็คือไม่ต้องทำใบประกันนะไม่ต้องทำเรื่องเสียอะไรล่ะใบภาษงภาษีที่มีนักสะสมคอมเมนต์มาหาป้าปาช่องนี้เหมือนกับช่องหลอกๆเหมือนอะไรประมาณนั้นแบบนะแบบคล้ายๆอย่างงู้นอย่างนี้ เอฟ ซี ฮะนะป้าปาไม่ต้องทำใบประกันใครจะป้าปาหลอกก็แล้วแต่ฮะขายผ่านทางออนไลน์มาปีที่สามละ นะจนนักสะสมระดับมืออาชีพเนี่ยเขาส่งเหรียญขายแล้วก็ซื้อเหรียญในช่องของป้าปาก็ถือว่าหลายท่านพอสมควรในรอบปีที่สามที่จะถึงเต็มๆฉะนั้น ก็ยืนยันเลยว่าช่องของปอปาไม่ต้องให้ทำใบประกันนะไม่มีการโทรไปบอกท่านต้องส่งเงินมาทำใบประกันส่งเงินมาประกันกันก่อนอะไรประมาณนั้นไม่ต้อง เอฟ ซี ขอให้ท่านเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ นะแล้วก็ส่งรูปเหรียญ ทางด้านหน้าด้านหลังเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไป เท่านั้นแหละส่งรูปเหรียญมาเดี๋ยวแอดมินเขาคุยกับท่านตกลงราคาเหรียญกับท่าน เดี๋ยวแอดมินเขามอบที่อยู่ไปให้ท่านแล้วก็ส่งเหรียญมา ไม่ต้องทำใบประกันอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละนะ ซื้อขายช่องของปอปาไม่ต้องยุ่งยากขอให้ท่านเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ให้ได้ก่อนเพื่อเป็นการส่งรูปเหรียญผ่านทางไลน์เพื่อประเมินราคา เอฟ ซี ฮะคลิปนี้เวลาหมดหมดเวลาประเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกับช่องของปอปากันใหม่ ก็อย่าลืม เอฟ ซี ฮะกดติดตามช่องของปอปากดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์สักคนละไลค์คนละแชร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ